ผู้ชายในโลกนี้ที่ไม่เจ้าชู้มีไหมคะ
ช่วงติวรักเต็มร้อย
เรามาบันทึกรายการกันที่ตลาดนัดสุขภาพนะครับที่
ค่ะ
Impact เมืองทองธานีแม่บรรยากาศคลึกครื้นนะครับรอบๆตัวเรานี่กิจกรรมเต็มไปหมด ผมได้แวะไปดูนะครับเขาบอกว่ามีการรักษาสุขภาพไม่เฉพาะทางร่างกาย
ค่ะ
มีแบบจิตใจด้วย แล้วก็ไปชิมนี่มาฮะตำสมุนไพรเขาบอกสุดแซ่บจริง ๆ ครับนะครับ
ค่ะนะคะ
แล้ววันนี้ครับคำถามของเรานะครับ ก็บังเอิญผู้ที่มาเข้าชมการบันทึกรายการของเรา มานั่ง เขาเรียกว่ามานั่งสลอนกันอยู่ที่นี่แล้วนะครับ
ถาม
<laughs> ทุกท่านก็เตรียมพร้อมนะฮะที่จะได้พูดคุยกับวิทยากรของเรา
ค่ะ
นะฮะประจำรอบพิเศษวันนี้นะครับ ซึ่งไม่ใช่ใครอื่นครับ ท่านศาสตราจารย์นายแพทย์เอนกอารีพรรคสูตินรีแพทย์ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ได้ให้เกียรติกับเราอย่างสูงนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ด้วยความกรุณาอย่างยิ่งขอบคุณครับ
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคำถามเยอะจริงๆนะคะแต่ว่าต้องคัดมาเป็นบางคำถามมาถามในรายการกันนะคะเริ่มจากคำถามแรกนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ผู้ชายในโลกนี้ที่ไม่เจ้าชู้มีไหมคะ แล้วก็บางทีนะคะเห็นฝ่ายหญิงเนี่ยคุณสมบัติเพียบพร้อมดีหมดเลย แต่ก็ยังอด ไม่ไหวต้องผจญปัญหาความเจ้าชู้ของผู้ชายอะค่ะ
ผู้ชายที่ไม่เจ้าชู้เนี่ยจะต้องมีแน่นะครับ และผมคิดว่า บังเอิญเขาไม่ดังนะฮะเหมือนที่ผู้ชายที่เจ้าชู้เท่านั้น ผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยมีแต่ผมว่ามีไม่มากหรอกครับ แล้วก็ ผู้ชายที่ดีๆ ไม่เจ้าชู้เป็นสามีที่ดีเป็นพ่อที่ดีเนี่ยมีมากกว่าผู้ชายที่เป็นเจ้าชู้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วผู้ชาย ที่เจ้าชู้มีภรรยาหลายๆคนเนี่ยนะก็หมายความว่าเขาเนี่ยเป็นคนซึ่ง ไม่ได้ หมายถึงใครนะครับ ที่ผมคิดว่าเขามีบุคลิก ลักษณะที่ว่า ไม่เคยโตนะฮะฝรั่งเรียกว่า immature คือว่า ยังเด็กอยู่อะนะก็เสาะแสวงหาความสุขไปเรื่อยๆ โดยไม่คิดว่าการกระทำเขาเนี่ยมันกระทบกระเทือนจิตใจของ ผู้หญิงอีกหลายๆคนนะครับมันเป็นอย่างนั้นนะครับ
ผู้หญิงน่าจะทำไงคะเพราะฟังคำพูดอย่างที่ว่าเราก็รู้สึกว่าผู้หญิงเราก็เพียบพร้อมทุกอย่างเขาก็ไม่วายไปมีคนอื่นมันน้อยใจนิดๆเหมือนกันนะคะอาจารย์
ผมว่าผู้หญิงก็ต้องพยายามนะฮะว่าทำยังไงที่จะเอาใจเขาชนะใจเขาผมคิด คือคนเราเนี่ยเวลาอยู่กันนานๆเนี่ย
ครับ
บางทีไอ้ความเบื่อหน่ายเนี่ย มันต้องมีแน่นะครับแต่งงานกันอยู่กัน20ปีเนี่ยครับยังไงก็มันก็ไม่เหมือนอาทิตย์แรกหรือว่าเดือนแรกนะครับงั้นมันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆในชีวิตอย่าให้ชีวิตจำเจนะครับ